ต่อตัวอย่าง อนุพันธ์โดยใช้นิยามนะครับ <coughs> นิยามนะครับ นิยามอนุพันธ์ว่ายังไงนะผมก็อยากจะแค่เขียนให้เราเขียนในคล่องทุกครั้งนะครับ เราจะได้จำได้ว่ามันคืออะไรเนาะ นิยามนะครับ f prime f prime อะไร f prime x นะครับ เท่ากับอะไรเท่ากับลิมิต ของ f x บวก h ลบ f x ถูกไหมแล้วก็หารด้วย h แล้วก็ h เข้าสู่0โอเคไหมนี่คือนิยามของมัน อีกอันหนึ่งก็คืออะไร <coughs> อีกอันหนึ่งก็คือ f prime f prime a นะครับ ก็เท่ากับลิมิต ของ f x ลบ f a นะครับ x ลบ a x เข้าใกล้ a นะครับ ตัวนี้ก็คือบทนิยามทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้บทนิยาม นะครับ นี่ผมใช้บทนิยามอยู่นะครับ <coughs> ดูตัวอย่างตัวนี้นะครับ ตัวอย่างนี้ก็บอกว่า ให้เรากำหนด f(x) มาแบบนี้เว้ย เป็นฟังก์ชันแบบเงื่อนไข ใช้เมื่อไหร่ 2x ลบ1ใช้เมื่อ x มันน้อยกว่าเท่ากับ3 x กำลัง2ลบ4ใช้เมื่อ x มากกว่า3โอเคนะครับ <coughs> ให้ดูว่ามันมีอนุพันธ์ พิจารณาว่ามันมีอนุพันธ์ที่จุด x เท่ากับ3หรือไม่ เนื่องจากว่าอนุพันธ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับลิมิตใช่ไหม โอเคครับนิยามของมันเกี่ยวข้องกับลิมิต คือถ้าลิมิตมันหาค่าไม่ได้ก็แปลว่าอะไร แปลว่า มันไม่มีอนุพันธ์ โอเคครับ ก็ความหมายคืออย่างนั้น โอเคครับ มันจะมีอนุพันธ์เมื่ออะไร เมื่อมันเกี่ยวข้องกับลิมิตอะลิมิตต้องหาค่าได้ ถ้ามันหาค่าไม่ได้ก็แปลว่าไม่มีอนุพันธ์ นะครับ คราวนี้ก็ลองมาดูนะครับ ผมก็เริ่มต้นนะครับ เนื่องจากว่าอนุพันธ์ที่จุด x เท่ากับ3หรือไม่ มันเหมือนกับถามว่า คำถามที่มันเหมือนกับถามว่าเฮ้ย f prime 3อ่ะ มันมีค่าหรือเปล่าเงี้ยมันถามงี้นะครับ ผมก็เริ่มต้นเลยครับ ไอ้ f prime 3มันเท่ากับอะไรนะครับ มันก็เท่ากับผมก็เลือกใช้นิยามไหน เลือกใช้นิยามนี้นะครับ f prime a โอเคครับ f prime a คือลิมิตของอะไรลิมิต ของ f fx ลบด้วย fa หารด้วย x ลบ a x เข้าใกล้ a a คืออะไรครับตัวนี้ a คือ3นะผมขอเปลี่ยนเลยนะกันนะครับ a คือ3นะครับ a คือ3 3นะครับนี่ก็3 3ทีนี้ f 3เรารู้ค่าไหมมันควรจะใช้ค่าอะไรครับ f 3ดูนะครับมันต้องมี f 3มาเกี่ยวข้องเห็นไหม มันต้องมี f 3 f 3เท่ากับเท่าไหร่ครับใช้ฟังก์ชันไหนครับ f 3เนี่ยเท่ากับ3ใช้ฟังก์ชันนี้ ก็คือ 2x ลบ1ก็คือ2คูณ3ลบ1เท่ากับ6ลบ1 6ลบ1เหลือ5 f 3ได้5 <coughs> fx เราใช้ฟังก์ชันไหนครับ fx Fx ใช้ฟังก์ชันไหน เข้าใกล้3ครับตัวบนหรือตัวล่างตัวบนหรือตัวล่างครับตัวบนหรือตัวล่างปรากฏว่ามันเข้าใกล้3มันเข้าใกล้ได้ทางซ้ายและทางขวาใช่ไหมทางซ้ายน้อยกว่า3ต้องใช้ข้างบน ทางขวามากกว่า3ต้องใช้ข้างล่างเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยครับต้องแยกซ้ายขวาละ แค่นี้เราเลยจำเป็นต้องแยกซ้ายขวามาเพราะฉะนั้นผมขอเขียนอย่างนี้แล้วกันครับ มันก็จะเท่ากับลิมิตในการแยกซ้ายขวาเนาะ ผมก็ขอแยกออกมาเป็น ลิมิตด้านซ้ายนะครับลิมิต x เข้าใกล้3ทางซ้ายนะครับของ fx ลบ f3 f3 รู้ค่าแล้วเนาะผมก็แทนค่าไปเลยนะครับ หารด้วย x ลบ3กับอีกอันนึงคือลิมิตนะครับ x เข้าใกล้3ทางขวา ของ fx ลบด้วย f3 f3 คือ5ก็แทนค่าลงไปเลยนะครับนี่ก็ x ลบ3โอเคนะครับเราก็ค่อยๆหาครับแยกซ้ายขวาหาพอเราแยกซ้ายขวาหาเรารู้แล้วครับว่า อะไรว่าลิมิตfx ใช้อะไรเข้าใกล้3ทางซ้ายครับ3ทางซ้ายมันคือน้อยกว่า3น้อยกว่า3ต้องใช้ตัวบน 2x ลบ1 2x ลบ1แล้วก็ลบ5หารด้วย x ลบ3ออกมาเท่ากับลิมิตของอะไรครับลิมิต x เข้าใกล้3ทางซ้ายของ 2x ลบ6หารด้วย x ลบ3โอ้สบายสบายครับตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้3ทางซ้ายนะครับของอะไรของ ดึง x ลบ3ออกมาครับ x ลบ3นี่ก็ส่วนด้วย x ลบ3ตัดกันครับเรียบร้อยปั๊บตอบอะไรครับตัวนี้ตอบ2ลิมิตซ้ายได้2นะครับลิมิตซ้ายได้2นะครับ ลิมิตด้านซ้ายได้2โอเคนะครับได้2ถัดมามาดูลิมิตทางด้านขวาบ้างครับ <coughs> นี้เท่ากับ ลิมิตทางด้านขวา fx นะครับเข้าใกล้ทางด้านขวาคือมากกว่า3มากกว่า3ต้องใช้ตัวล่าง x กำลัง2ลบ4คือลิมิต x เข้าใกล้3ทางขวา x กำลัง2ลบ4แล้วก็ลบ5หารด้วย x ลบ3ตัวนี้จะออกมาเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้เลยครับ3ทางขวานี่ก็เป็น x กำลัง2ลบ9หารด้วย x ลบ3ปรากฏว่ามันเท่ากับนะครับมันเท่ากับ อะไรมันเท่ากับลิมิต x กำลัง2ไม่ใช่ x กำลัง2ครับมันแทนลงไปแล้วเป็น0ส่วน0ครับเราเจอบ่อยๆนะครับก็ x ลบ3คูณด้วย x บวก3นี่ก็ x เข้าสู่3ทางขวามือเนาะอันนี้ก็เป็น x ลบ3โอเคครับเนี่ยโจทย์ลิมิตครับปุ๊บเราแทนค่าลงไปใช่ไหมปุ๊บอันนี้เป็น0ส่วน0เนี่ยตัดทิ้ง ก็ได้เหลือแค่อะไรเหลือแค่ก้อนนี้นะครับเนี่ยสังเกตนะครับมันก็จะเหลือแค่ <coughs> มันจะเหลือแค่อะไรมันจะเหลือแค่ก้อน เนี้ยนะครับก็แทนค่าลงไปครับก็ได้เท่ากับ เท่าไหร่เท่ากับ6โอเคอันนึงได้เลยอันนึงได้2ด้านซ้ายได้2ครับ ด้านซ้ายได้2 ด้านซ้ายได้2ด้านขวาดันได้6เนี่ยมันไม่เท่ากัน <coughs> มันไม่เท่ากันครับเพราะฉะนั้น ลิมิตมีไหมตัวนี้ลิมิตก็ ไม่มีลิมิตโอเคครับก็หาค่าไม่ได้หรือไม่มีค่าเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ซ้ายไม่เท่ากับขวานะเพราะฉะนั้น f prime 3ไม่มีค่าเกิดขึ้น หรือ ไม่มีอนุพันธ์ที่จุด f เท่ากับ3นะครับก็ขอเขียนอย่างนี้กันนะครับไม่มีค่าเกิดขึ้นหรือเพราะฉะนั้น f ไม่มีอนุพันธ์ ไม่มีอนุพันธ์ ที่จุด x เท่ากับ3หรือพูดอีกภาษาหนึ่งคืออะไร f prime 3หาค่าไม่ได้โอเคนะครับก็ลักษณะแบบนั้น <coughs> f prime 3หาค่าไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ลองดูข้อถัดไปครับ ไอ้นี่บอกมาว่า f prime x เนี่ยให้แสดงว่าfx เท่ากับ <coughs> ค่าสมบูรณ์ของ x เนี่ยไม่มีอนุพันธ์ที่จุด x เท่ากับ0ไม่มีอนุพันธ์ที่จุด x เท่ากับ0แปลว่าอะไรแปลว่า พูดอีกแง่หนึ่งคือเขาบอกให้เราว่าให้ไปดูว่า f prime 0เนี่ยแสดงให้ดูเลยว่า มันอะไรมันหาค่าไม่ได้นะครับหาค่าไม่ได้แปลว่าลิมิตมันต้องไม่มี โอเคครับความเหมือนให้เราทำแบบนี้ลองมาทำ <coughs> f prime 0เท่ากับเท่าไหร่ก็เท่ากับลิมิตตามบทนิยามเลยครับ x เข้าใกล้0ใช่ไหม f ของ x ลบ f ของ0หารด้วย x ลบ0ก็คือหารด้วย x ก็จะออกมาเท่ากับอะไรเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้0ของอะไรครับของ fx fx คืออะไร fx คือค่าสมมูลของ x ลบ f 0 f 0คืออะไรครับ <coughs> f 0ก็0เข้าไปแทนค่าก็ได้0เพราะนั้นก็เลยเหลือแค่อะไรเหลือแค่ ส่วน x โอเคไหม <coughs> คราวนี้ x เข้าใกล้0ครับปัญหาอยู่ตรงนี้ครับค่าสมบูรณ์ของ x คืออะไรปรากฏว่าเราจำได้ไหมว่าค่าสมบูรณ์ของ x เนี่ย เฮ้ยไอ้ค่าสมบูรณ์ของ x นะมันเท่ากับอะไรนะ มันเท่ากับ x เลยนะถ้าเกิดว่า x มัน มากกว่าเท่ากับ0แล้วมันจะเท่ากับลบ x นะถ้าเกิดว่า x มันน้อยกว่า0อย่างเงี้ย โอเคนะ <coughs> ไอ้ตัวนี้ก็เลยจำเป็นต้องแยกแยกอะไร แยกซ้ายขวานะครับแต่แยกซ้ายขวาออกมา โอเคครับด้านซ้ายก็ลิมิต ของ x เข้าใกล้0ทางด้านซ้าย โอเคไหม แยกออกมานะครับปรากฏว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายก็จะออกมาเท่ากับ เข้าใกล้0ทางซ้ายก็ติดลบ โอเคไหมสุดท้ายปุ๊บตอบ1โอเคไหมครับเนี่ยลบตัวนี้นะครับมันคือนี่ แล้วมันก็สุดท้ายมันก็ตัดกันมันก็เหลือลบ1ลบ1นะครับ ลบ1 โอเคนะครับออกมานะครับลบ1ด้านซ้ายได้ลบ1นะคราวนี้มาดูด้านขวาบ้างครับ ดูด้านขวาบ้างนะครับด้านขวาลิมิต x เข้าใกล้0ทางด้านขวา และสรุป x นะครับค่าสมบูรณ์ของ x ส่วน x ก็เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้0ทางด้านขวา มันเข้าใกล้0ทางด้านขวามันมากกว่า0ครับมันออกเป็น x x ส่วน x ครับก็ได้1โอเคไหมเนี่ย ไอ้นี่นะครับมันออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ค่าสมบูรณ์ของ x ได้ x ท้ายก็ตอบ <coughs> 1โอเคนะครับ ตอบ1เราจะเห็นว่าซ้ายขวาไม่เท่ากันไหมซ้ายขวาไม่เท่ากันครับมันก็ไปคนละเรื่องคนละทิศคนละทางละเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เพราะฉะนั้นนะครับ f ตัวเนี้ยไม่มีอนุพันธ์ ไม่มีอนุพันธ์ ที่จุด x เท่ากับ0โอเคนะลักษณะแบบนี้ถ้าย้อนกลับไปนิดนึงครับผมอยากให้เราเห็นภาพว่ามันไม่มีอนุพันธ์หมายความว่าไงโอเคนะครับความต่อเนื่องเราจำได้เนาะความต่อเนื่องของฟังก์ชันอ่ะภาพของมันคือมันลากเส้นกราฟไปได้เรื่อยแต่คราวนี้นะครับ ไอตัวที่บอกว่ามันไม่มีอนุพันธ์มันหมายความว่าอย่างนี้ครับสมมติเราผมไม่แน่ใจว่าเรายังจำกราฟได้ไหมนะครับกราฟของค่าสมบูรณ์หน้าตาเป็นไงจำได้ไหมครับ จำได้ไหมถ้าจำไม่ได้คืออย่างนี้นะครับเนี่ยปุ๊บมันเป็นอย่างนี้ ค่าสมบูรณ์สีน้ำเงินที่ผมวาดอะเนาะ เนี่ยครับมันเป็นสภาพนี้ ลองดูจุดที่ศูนย์ครับเนี่ยมันคือจุดตรงนี้จุดศูนย์นี่ครับจุดศูนย์อยู่ตรงนี้ กราฟมันเกิดการอะไรครับกราฟมันเกิดการหักครับเนี่ยมันเกิดการหักเป็นงอเป็นมุมลงมาอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟมันเกิดการหักการงอเป็นมุมลงมาอย่างเงี้ยเนี่ยครับสภาพก็คือว่ามันไม่มีอนุพันธ์ นั้นภาพของอนุพันธ์เนี่ยก็คืออะไรก็คือกราฟมัน smooth มันโค้งมันเรียบนะครับมันโค้งมันไม่มีการหักงอ เมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟมีสมมตินะครับไอ้ สมมตินะครับไอ้เนี่ยตัวเนี้ยผมไปวาดสมมตินะสมมติผมไปวาดกราฟแล้วมันดันออกมาเป็นอย่างนี้นะครับมันหักปึ๊กอย่างเงี้ยหักนะครับมีการหักเป็นมุมอย่างเงี้ยก็แปลว่ามันไม่ต่อเนื่องเอ้ยไม่ใช่มันไม่ต่อเนื่องมันไม่มีอนุพันธ์ โอเคนะเพราะฉะนั้นผมขอสรุปภาพของไม่มีอนุพันธ์ให้ว่า ถ้ามันไม่มีอนุพันธ์อ่ะมันหมายความว่ากราฟมันมีการหักงอนะครับมันมีการหักเป็นมุมลงไปอ่ะ โอเคนะครับมันไม่โค้ง ลักษณะแบบนั้นให้ดูจากนะครับมองจากภาพของค่าสมบูรณ์กราฟค่าสมบูรณ์ปุ๊บมันมีมุมตรงนี้นะครับมันเกิดมุมมันมีการหัก โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ อะไรนะ การพูดถึงอนุพันธ์นะครับโดยใช้บทนิยามซึ่งเราจะเห็นว่ามันอธิบายการไม่มีอนุพันธ์ หรืออนุพันธ์หาค่าไม่ได้ที่จุดต่างๆซึ่งอนุพันธ์หาค่าไม่ได้ผมก็บอกแล้วว่าถ้าเรามองจากกราฟเนี่ย ก็คือเป็นกราฟที่มันมีการหักงอโอเคนะครับ